สวัสดีจ้าวันนี้มารู้จักน้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะครับผมเนี่ยเป็นแอดมินตอบไลน์แอดด้วยนะครับเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแอดมินจะมีลูกค้าเนี่ยถามทุกวันฟิล์มมาไหมฟิล์มมาไหมฟิล์มเข้าร้านไหมเฮ้ยไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าช่วงนี้กำลังฮอต
สวัสดีครับ ไม่รู้
เอ้ยไม่รู้เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วฟิล์มเล่าให้ฟังหน่อยว่าฟิล์มเคยทำอะไรยังไงมาก่อนมาทำงานที่นี่
ไม่รู้เลยครับไม่รู้ ก่อนจะมานี่ก็ส่วนใหญ่รับเป็นงานฟรีแลนซ์ครับก็จะมีแบบว่าเดินแบบถ่ายแบบอะไรเงี้ยหลักๆเมื่อก่อนก็จะเป็นของพวกเครือโรบินสันเซ็นทรัลครับพวกยูนิโคพวกอะไรเงี้ยทั่วไปแอโร่เงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วฟิล์มมาทำงานที่นี่นานยังวะ
เกือบจะ2 ปีแล้วครับ
เกือบ 2 ปีแล้วนะให้เร็วดีไว้แล้วเป็นไงมาทำงานที่นี่มีความรู้สึกยังไงบ้างมันสะดวกไหมมันสบายใจไหมเพราะอะไรมันถึงทำงานมาที่นี่
ใช่ครับ ทำงานที่นี่สบายใจครับผมทุกคนเป็นกันเองอะไรเงี้ยลูกค้าก็น่ารักทุกคนเลยครับไม่มีปัญหาอะไรเรื่องการทำงานมา
อ่าฮะแล้วเรื่องกฎระเบียบการทำงานมันเอื้อกับเราไหม
ชิลมาก เอื้อครับผมเรื่องพวกนี้บางทีก็ถ้าเป็นกฎประมาณนี้ผมว่าโอเคครับสำหรับการทำงานประมาณนี้
มันไม่ได้เสื่อมเสียอะไรใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้เสียอะไรด้วย
เนี่ยเห็นนิ่งๆอย่างเงี้ย FC เยอะเห็นตอบไม่เก่งเงี้ย FC เยอะอ่ะฟิล์มช่วยสุดท้ายช่วยฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยแล้วก็ฝากช่องทางการติดให้ FC เขาติดตามตัวเราอ่ะ
ใครจะมาร้านนะครับผมก็ add ไลน์ได้เลยครับ @76garage ครับผมที่นี่อาหารอร่อยครับบริการไวแล้วก็ pretty boy น่ารักทุกคนครับส่วน IG ผมก็เดี๋ยวตามนั้นเลยครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับฟิล์มขอบคุณครับฟิล์ม
เขินกล้องตัวครับ
อ่ะรู้จักกันรัวๆวันนี้มารู้จักน้องเบส
สวัสดีครับ
เบสเนี่ยกำลังมีผลงานเลยนะครับแนะนำตัวหน่อยว่าเคยทำอะไรมาบ้างอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วนู่นนี่นั่นตุ๊ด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 นะ
ได้ครับจัดไปเบสวรพลนะครับตอนนี้เบสทำที่76 กะรัตมาประมาณ5 ปีได้ครับพี่ศักดิ์
5 ปีเนาะ
ใช่ตั้งแต่
แต่เบสจะมีช่วงหยุดไปถ่ายหนังอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอก FC หน่อยว่าเอ้ยเราทำอะไรมาบ้างเล่นหนังเล่นละครนู่นนี่นั่นนะเพราะมันน้องจะมีหยุดช่วงที่ลาไปเล่นหนัง มีเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ เอาเริ่มจากก่อนที่มาทำดีกว่า
ได้
ก่อนมาทำปุ๊บผมแสดงหนังอยู่แล้วแล้วพอมาสมัคร76กะรัตปุ๊บมาเจอพี่ศักดิ์เลยบอกพี่ศักดิ์ผมเป็นนักแสดงพี่ศักดิ์บอกแล้วไง นักแสดงเขาก็บอกโอเคอยากลองทำมาทำพอมาอยู่76กะรัตปุ๊บมาเจอ
อ่า
connection เยอะขึ้นเบสได้เล่นหนังเริ่มเล่นลงละครลงหนังเรื่องแรกที่เล่นจะเป็นคนทรงผีครับเล่นเป็นบทพระเอกเลยพระเอกหนังเรื่องแรก
อือฮึ
ครับ connection จาก76กะรัตด้วย
อ่าฮะ
เจอที่ร้านแล้วก็เรื่องต่อมาเป็นซีรีส์ Soulmate The Series ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นซีรีส์วายเหมือนกัน
อ่าฮะ
ครับเป็นเรื่อง
ช่องไหนอะไรเรื่องอะไร
ตอนนี้เรื่อง Time The Series เพิ่งปิดกล้องไปครับ
อ๋อยังไม่ออน
ยังครับผมครับ
อย่าง รอติดตามรอ ติดตาม
on air ช่อง 3 กับ iQIYI ของจีนแล้วก็ผลงานปัจจุบันเลยที่เด่นๆดังๆเลยที่
ตอนนี้กำลังออกเลยเปี้ยงๆเลย
ใช่ที่รู้จักเลยนะครับเพลงไม่เป็นรองครับผมของวงค็อกเทลครับผมแสดงเป็นพระเอก
ไม่
MV ครับ
โปรดจงรู้ ที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน
ถ้าเกิดดูใน MV ดูดีๆนะครับนี่นะครับไม่มีนะครับไม่มีไม่ต้องดู <laughs> หน้านี้ไม่มี
อ๋อมันพี่ศักดิ์ไม่มี
ไม่มี
แต่ผมมีแน่นอน
นี่มีแน่นอนนี่พระเอก MV
ครับแล้วก็เดี๋ยวผลงานชิ้นต่อไปเป็นหนังผีเหมือนกันครับแต่ยังอุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรแต่เป็นพระเอกเหมือนเดิม
นะ นะช่วยฝากร้านหน่อยตอนนี้ช่วยฝากร้านหน่อย
ได้ครับ ก็เจอไปได้ทั้งในทีวีในหนังแล้วก็ที่ 76 Garage ครับแล้วก็ยังไงฝากมาเจอพี่ศักดิ์เจอพวกเพื่อนๆเจอพวกผมนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆของร้านเรานะครับมีให้ตลอดครับผม
เพื่อมี FC อยากติดตามเรา ติดตามได้ทางไหน
โอเคเปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปหน่อย
ครับผมเปิดวาร์ปผมจะเป็น IG นะครับเบสครับผม BESS_ วรพลนะครับ WORAPON ครับแล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นวรพลถาวรพงศ์ภาษาไทยครับยังไงผมฝาก76 Garage ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับเบสขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวละมาเจอไอตัวตึงของร้าน76แล้วแมทธิว
ครับ ครับผม
อันนี้เกเรบ่อยเกเรบ่อยแนะนำหน่อยบอกหน่อยความเป็นมาก่อนหน้าที่จะมาทำงาน76เคยมีผลงานอะไรบ้างทำอะไร
อ่า
ควบคู่กันไปกับงานนี้
ก็สวัสดีครับชื่อแมทธิวนะครับผมก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาทำงานที่76นะครับก็ เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปเลยครับก็ได้แบบทำงานบริษัทเอกชนทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับและทีนี้ก็
อ่าอ่า
มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่เซียนนะครับผมชวนมาทำงานครับหลายคำถามมากที่คนจะถามมาว่าทำไมถึงได้มาทำงานที่นี่
อ่ะ
สาเหตุเหตุผลก็คือเล่นเกมกับพี่เซียน เล่นเกมออนไลน์เลยปกติเลยครับ
อ๋อเล่นเกมออนไลน์ อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบว่าทำทีมแข่งด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ่า
ตอนนั้นไม่เคยเจอพี่เซียนเลยจนแบบว่าทำทีมแข่งด้วยกันจนสนิทกันแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่เซียนชวนไปดูคอนเสิร์ตที่ร้าน
อ๋อ
เป็นคอนเสิร์ตเดอะทอยครับผมชวนไปดูที่ร้านก็เลยได้มากินข้าวอะไรดื่มกับพี่เซียนอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้วันนั้นพี่เซียนก็เลยแนะนำก็เลยชวนมาทำก็ลองมาทำดูครับ
เท่ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่แล้วทีนี้ก็
แล้วลาออกจากงานบริษัทเลย
ตอนแรกยังไม่ลาออกครับตอนแรกก็คือลองมาทำดูก่อน
หรือเขาไล่ออกแล้วมานี่
ลองมาทำดูก่อนลองมาทำดูก่อนคือตอนนั้นยังไม่ออกแล้วทีนี้เหมือนแบบว่าทำไปทำมาเอ้ยมันดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ๋อ อ่าฮะ
รายได้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วที่สำคัญเลยก่อนหน้านี้คือผมจะคิดว่า
อ่าฮะ
ดื่มได้นั่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นงานแนวนั้นพวกผมจะไม่ได้รับเลยอะไรอย่างงี้พอได้มาปุ๊บก็
อ่าฮะอ่าฮะ
มันดื่มไม่ได้นั่งไม่ได้ก็เลยโอเคกับงานนี้ครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำที่นี่จนถึงทุกวันนี้ครับ
โอเคนี่และจะลาออกเมื่อไหร่
ต้องบอกว่าทำถึงเมื่อไหร่
เออมึงจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่เอ้ยไม่ใช่
ยังอีกยาวครับอีกยาว
ไอ้เยอะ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 อันนี้มันโหตัวตึงมีมัน
ยัง โอ
อันนี้วีรกรรมเยอะอ่ะช่วยฝากร้านดีกว่าฝากร้านดีกว่า
้ ครับผมก็ร้านเรานะครับ76 Garage ครับผม LINE @76garage นะครับหรือเพจ Facebook ก็ 76 Garage ครับผมแวะมาทานข้าวได้นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศกำลังดีเลยครับผมลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมนะครับพนักงานบริการดีเหมือนเดิมทุกระดับประทับใจ
รีบ รีบรีบมาเจอมันนะครับก่อนที่มันจะโดนไล่ออก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
อีกยาวครับมาเจอครับ
อีก อ่ะฝาก warp หน่อย warp หน่อย warp หน่อย warp ตัวเองหน่อย
วาร์ป IG นะครับ หรือ Instagram ก็ matthew ไตรรัตน์นะครับ mattew ครับ แล้วก็ slash ไตรรัตน์ tairat ครับผม แล้วก็ Facebook นะครับ Matthew เว้นวรรคพานุเดชานนท์ครับ
โอเค รีบมานะครับ ก่อนจะไม่เจอ
รีบมาเจอนะครับ
โอเค ขอบคุณครับทิวขอบคุณครับ